สวัสดีครับ อยู่กับตูน InnoSenTz วันนี้วันเสาร์ ตอนพักเที่ยง แล้วก็สังเกตว่าจะมีเสียงเจียอยู่ นี่ขนาดตอนพักเที่ยง นี่คือเหตุผลที่ผมชอบถ่ายคลิปวันอาทิตย์นะฮะ มันไม่มีเสียงอะไรรบกวนอย่างนี้ วันนี้จะมาทำปั้ม autolube ของ nsr นะ อ่า ตัวนี้จะเป็นสภาพเดิมๆ เอามาเทียบให้ดูเฉยๆ ว่า มันเป็นยังไง ลูกค้าส่งมาด้วยอาการปั้ม autolube รั่วนะฮะ ใส่บนรถแล้วมี autolube หยดลงมา มันรั่วจากตัวนี้ นี่คือห้องแรงดัน autolube อืม แล้วมันก็จะมีแผ่นปิดแล้วก็ย้ำหมุดเอาไว้ โอเค จะรั่วจากตรงนี้ ถามว่ารั่วเพราะอะไร ผมว่ารั่วเพราะหมุดนี่แหละฮะ เพราะว่าหลักการจริงๆของการใส่พวกซีลเนี่ย เออ ซีลตรงเนี้ย นี่คือถอดออกมาแล้ว แล้วก็แปะตัวนี้เข้าไป ถ้าเป็นการย้ำหมุด การย้ำหมุดก็คือทำให้มันไม่ขยับ ทำให้มันไม่ขยับเฉยๆ แต่ว่าไม่มีแรงกดจากข้างบนเลยนะ พอเวลาผ่านไป ยี่สิบ ปีหมุดมันเริ่มหลวมเริ่มอะไรก็ อย่างที่เห็นนะ นี่คือโอลิงแบนเลยนะ แบนตั้งแต่ รั่วจ้า อืม แล้วก็รู้ความลับอีกอย่างของมันคือ ใครจะบอกว่า เฮ้ย รถเราทำมาแรง รถเราใส่ท่อสูตร งั้นเปิด autolube เกินไว้หน่อย เออ นี่คือ mark บอกว่าเออ ฉันตั้งเกิน mark ตั้งขนาดนี้เลย ผมจะบอกว่า มันทำงานเต็มที่ของมัน ตั้งแต่ตรงนี้แล้ว ตั้งแต่ที่รอยปากกาผม mark ไว้ตรงนี้แล้ว มันเปิดเต็มที่สุดๆของมันได้แค่นี้ เพราะว่า มันเป็นระบบลูกเบี้ยวข้างใน นี่ครับ เปิดสุดแล้ว เกินไปจากนี่ ไม่มีอะไรแล้ว อืม <laughs> โอเค อืม ตัวเนี้ยผมไม่ค่อยเห็นใครเปลี่ยนกันเลยนะฮะ คือจริงๆในชุดซ่อม นี่คือชุดซ่อมของวาชิ จะมีโอลิงสองตัวซีลหนึ่งตัวนะฮะ ราคาไม่กี่บาท แต่ผมโดนไปร้อยเก้าสิบบาท พอดันไปบอกว่า พี่เอาชุดซ่อมปั้ม nsr หน่อย ร้อยเก้าสิบบาท ถ้าผมไปบอกว่าเออพี่เอาชุดซ่อมปั้มโนวาแดดอาจจะเหลือสักห้าสิบบาทนะ เหมือนไฟเลี้ยวเลย พี่เอาไฟเลี้ยว nsr ครับ เอาน้องของเทียมข้างละร้อย เออ งั้นพี่เอาไฟเลี้ยวแดดแทนแล้วกันครับ โอเคน้องของเทียมข้างละสี่สิบบาท เฮ้ยอะไรนักหนาไม่รู้ อืม โอเค ตรงเนี้ย ไม่ใช่หมุดนะ ไม่ใช่หมุด ดูเหมือนหมุด แต่ไม่ใช่หมุด อะไรนะแกสโนวา คือมันเป็นเนื้อเดียวกันฮะ ไอ้ที่อยู่มันหมุด กับไอ้ตัวเรือนเนี่ยมันเป็นเนื้อเดียวกัน เหมือนตอนทำเขาจะแบบเออแปะปุ๊บ มีเนียมหยอดปื๊ดแล้วก็มีเครื่องกดจึ๊กจึ๊กจบ ผ่านมายี่สิบปีรั่ว โอเค นี่เหมือนจะเป็นตัวเออเรียกว่าปั๊มลูกสูบของมันแล้วกัน เนี่ยหลักการทำงานง่ายๆเลย เฟืองเนี่ยหมุนกับตัวเครื่อง นี่ นี่ ตัวนี้ เออเหมือนมันจะชนกันยังไงไม่รู้ช่างมันแล้วกันเอาเป็นว่าปั๊มตัวนี้หมุน ปั๊มตัวนี้หมุนแล้วก็จะมีเหมือน port เออเหมือนทำงานเหมือนพวกโรตารี่วาล์วเลยอะ port นี้เวลาหมุน มันก็จะไปเปิด ตัวนี้ พอเปิดตัวนี้ แรงดันจากตรงนี้ มันก็ จะดันออกจากข้างล่างแล้วก็ขึ้นมาในนี้ แล้วก็จ่ายเข้าไปในคาบูหลักการแบบโคตรง่าย อมตะพังยาก ปั๊ม autolube ไม่เคยพัง ถ้ามันไม่ตัน ถ้ากองของกระป๋อง autolube ไม่ตันและมีกอง โอเค จะอยู่ประมาณนี้ปึ๊กจึ๊กจึ๊ก เนี่ยได้ยินเสียงนะ เวลาผมกด มันจะมีแรงดันออกมา ถามว่าปั๊มนี้ทำงานยังไง เวลาเราเปิดคันเร่งนะ อืมตัวปั๊มเนี่ย มันจะหมุนตามรอบอยู่แล้วแต่เวลาพอเราเปิดขึ้นปุ๊บ แรงดันมันจะเพิ่มกับตัวเนี้ย ตัวลูกสูบมันถูกยกให้สูงขึ้นแล้วแรงดันจากตรงเนี้ย มันก็จะเยอะขึ้นแล้วมันก็ยิ่งปั๊มยิ่งปั๊มยิ่งปั๊ม โอเค เดี๋ยวผมเปลี่ยน เปลี่ยนโอลิงเจาะรู แล้วก็ยึดน็อตใช้ไปอีกห้าสิบปีผมก็ว่าไม่รั่ว เพราะผมจะแอบทากาวสองกันเอาไว้เย้ โอเค ได้รีวิวจบแค่นี้ฮะส่วนเดี๋ยวการตั้ง autolube ตั้งอะไรเดี๋ยวมาบ่นให้ฟังอีกทีแล้วก็ขอย้ำว่า มันทำงานสุด ตั้งแต่ตรงนี้แล้วจะเปิดเกินไร้ความหมาย เออแต่ว่าถ้าเปิดเกินเดินเบามันก็จ่าย autolube เพิ่ม โอเค เอ้ยโซนิคใครวะ ลูกค้าซื้ออีกแล้วเหรอ โอ้ยแจ่ม โอเคเราไปดูในหัวอาบน้ำหมาดีกว่าส่งท้ายคลิป เออเออ เฮ้ย ฮัลโหล นี่เสร็จแล้วครับ ถ้า Honda ทำมาอย่างนี้แต่แรกงั้นก็จบเรื่อง service ง่ายๆ แน่นด้วย เย่